ครับก็กับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่ 8 <coughs> วันพฤหัสที่ 8 มิถุนายน 2566 ครับ มื้อนี้ เซียน นาดีได้มาธุระอยู่อุดรนะครับเด้อก็ได้มา นั่งอยู่ริมฝั่งหนองประจักษ์ครับมาคำนวณ หวยลาวพัฒนาให้เฮาเรียบร้อยแล้ว ก็คุยกันไปจักหน่อยเพราะมันเต็มคลิปครับแล้วก็ จังค่อย เบิ่งตัวเลขไปนำกันครับ รอบสิมานี่เป็น วันที่ 9 มิถุนายน 2566 ครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปก่อน คุยกันไปก่อนครับ ครับครับสวัสดีครับ คืนนี้ก็ FC ทุกท่านน่าจะโชคมันกันไปทุกคนนะครับเพราะว่า มันออกเลข สูตร ออกเลขบนเนาะออก 81ตรงๆบ่ หรือว่ากลับอยู่ ครับออกเลขบนนะครับ เลขล่างออก 03หรือว่า30เนี่ยแหละครับ มาทักทายกันเรามาตรวจการบ้านกันจักหน่อย ก็ขอบคุณ FC โอนเงินเข้ามาในบัญชีก็ ร่วมทำบุญก็ เมื่อคืนมาให้แอดมินรวบรวมเบิ่งแล้วก็ ประมาณบ้านนี้คงที่แล้วครับเพราะว่ามัน ยอดโอนก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับยอดโอนก็ เข้ามาเรื่อยแล้ว ก็จะให้แอดมินสลิป ส่งสลิป ลงใน <coughs> ไลน์กลุ่มนะครับ ลงในไลน์กลุ่มแล้วก็ ให้แจ้งเป็นวันเป็นวันไปนะครับ แล้วก็ รอบของ วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 นี่ เซียนนาดีก็จะให้ 6 คู่คือเก่าครับแต่ว่าเลขกันมีอยู่ 2 คู่นะครับ ส่วนเลขกันมี 2 คู่ ยังพันกินข้าวเลยครับนี่มาฮอดแล้วก็มานั่งอัดคลิปเลยแล้วก็ มาคำนวณอยู่ริมน้ำพอดีเลยครับเพราะว่ามันอากาศปลอดโปร่งดีแล้ว เมื่อคืนผมก็ได้นอนเด้อครับเพราะว่ารับโทร สายลังเข้ามารับบ่ไหวเลยครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ได้นอนแค่3 ชั่วโมงนะครับ สำหรับรายชื่อที่ <coughs> สายบุญเฮาที่โอนเข้ามาแล้วก็ ผมจะแจ้งใน YouTube บ่ได้นะครับแจ้งบ่ได้เพราะว่ามันผิดกฎของ YouTube เพราะว่า เฮาสิขึ้น ก็สิขึ้นรายชื่อแค่ในไลน์กลุ่มนะครับ ขึ้นแค่ในไลน์กลุ่มแล้วก็ จังค่อยสิแจ้งไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้ การสร้างองค์พระแม่ธรณีนี่ก็ กำลังเตรียมการครับเพราะว่าฝนตกมาเป็นระยะแล้วสร้างก็ เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าทรายปูนอิหยังต่างๆก็ ถ้าเวลา สร้างมาเฮ็ดก็จั่งค่อยสิ เอามานะครับ ก็ดีใจนำ FC ทุกท่านนะครับสำหรับผู้โชคดี <coughs> ในกลุ่มแล้วก็อยู่ใน เป็นของ FC ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับ กับบุญนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีนั่นไปนำกัน บุญหนุน นำอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดสิสร้างเฮาตั้งใจว่า สิเฮ็ดสิสร้างนี่ก็ คือโชคเฮาก็มาพร้อมกันตามกันไปแล้วครับ ผมเชื่อ อยู่แล้วครับเรื่องนี้เพราะว่า จะเห็นตัวเลขอยู่ครับมื้อนี้อดเอาจักหน่อยรอจักหน่อยครับรอคุยกันทักทายกันจักหน่อยบ่แม่นว่าอยากได้แต่ตัวเลขเด้ <laughs> ครับก็ ส่วนอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมบ่ทันได้ลงให้ในไลน์กลุ่มนะครับเพราะว่า มันมีพวกก๊อปเอาตัวเลขของผมไป หลายครับซุมก๊อปเอาไปแอบอ้างหากินแล้วก็ เอาของผมไปแล้ว ก็บ่เป็นหยังครับเฮา สายบุญอยู่แล้วล่ะเฮาผู้ใดเอาไปก็ ไปเพิ่นก็จะไป ให้พี่น้อง FC ทางเงินเพิ่นซื้อเพิ่นก็ต่างมีเงิน ได้กินได้ซื้อได้ ใช้เป็นรายมื้อรายวันไปนะครับก็ดีคือกัน สำหรับผู้ ลูกกลุ่มนะครับที่ออกจากกลุ่มแล้ว ผมเช็คเบิ่งรายชื่อแล้วก็บ่ดึงเข้าอีกเด้อครับเพราะว่าออกเข้าเดี๋ยวก็ ออกเข้าอยู่นี่แล้วก็ แอดมินเขาก็คร้านดึงเขานะครับ เอาแต่คนที่จริงจังจริงใจอีหลีจั่งค่อยเอาเด้อครับส่วนอยู่ในกลุ่ม ครับก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันครับบัด อ๋อยังเวลาอยู่ เกือบ10กว่านาทีครับคุยกันไปอีกหน่อย <coughs> เพราะว่า <coughs> ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับเขาไปติดตามท่านใดที่ยังบ่ทันติดตามก็เข้าไป อยู่ในช่อง YouTube เด้อครับเด้อของเซียนนาดีพารวยแล้วก็ จังค่อยเห็นตัวเลขแล้วก็เห็นการบรรยาย ต่างๆคำเว้าคำจาของผมไปแต่ละคำนี่ก็จะมีความหมายอยู่เด้อครับสำหรับตัวเลข ฉะนั้นก็บ่แม่นว่าเฮาสิรอเอาแต่ในกลุ่มก็บ่แม่นนะครับ เบิ่งวิวไปก่อนครับนี่น้องประจักษ์ บรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับเดินทางมาตั้งแต่ตี 5ครับเดินทางออกมาจากบ้านเนาะ ก็ ทำธุระแล้วก็ จะเดินทางกลับนะครับเพราะว่ามื้ออื่นก็สิเข้ามาใหม่ครับเข้ามาอีก2มื้อ2มื้อผมก็ แล้วธุระครับเพราะว่าพา พี่สาวมาหาหมอครับ พี่สาวคนใหญ่มาหาหมอ ครับก็ สำหรับรายชื่อที่ ตกหล่นนะครับรายชื่อที่ตกหล่นของการโอนเข้ามาแล้วก็ จังค่อยสิเช็คเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในนอกกลุ่มก็มีอยู่ ในกลุ่มก็หลายอยู่ในนอกกลุ่มก็หลายนะครับจังค่อยนั่น กลุ่ม มันก็บ่เหลือหลายนะครับเพราะว่ามันจะเต็มแล้วกลุ่มเพราะว่ามัน2กลุ่มก็ ผู้ออกเข้าแล้วก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่ ผมจนจำชื่อได้ครับผู้ออกเข้าดูๆก็ ถือว่าเกรงใจหมู่จักหน่อย ให้คนที่เขาตั้งใจอยากเข้ามา เขาครับผมยังว่าจะดึงเขาเพราะว่าอยู่ในนอกกลุ่มก็เห็นคือเก่าล่ะครับนอกกลุ่มก็ เข้าไปติดตามในช่อง YouTube ก็ได้นะครับเด้อ ครับ ผมสิมา เบิ่งตัวเลข นำกันครับบัดนี้รอบวันศุกร์ที่9มิถุนายน2566ครับ ครับผม เอาใส่พื้นพระแม่ธรณีเลยนะครับเด้อตัวเลขของเฮากะ เฮานับถือพระแม่ธรณีเฮาก็เอาใส่นี่ละบรรยายไปมันจังค่อยแม่นครับ วันศุกร์ที่9มิถุนายน2566ลาวพัฒนา วิ่งที่1กับ2ครับ ขอโทษนะขอโทษขออภัยครับ วิ่งที่1กับ8นะครับ1กับ8ไม่ใช่2ครับ1กับ8จับคู่8 2 <coughs> แล้วก็1 4 1 5ครับ เซียนนาดีจะบ่วงกลมให้นะครับเพราะว่าบางท่าน คอมเมนต์เข้ามาว่า เซียนคือบ่วงกลมให้แน่เฮาก็ต้องเห็นใจเซียนจักหน่อยผู้เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับ ถ้าวงกลมแล้ว มันเป็นผลบ่ดีต่อ FC ทุกท่านนะครับบ่แม่นเฮาสิเอา1ใน100 1ในพันเฮาสิเอาเปรียบหมู่ก็บ่ได้นะครับ ก็เข้าใจตรงนั้นนะครับเพราะตัวเลขผมก็ให้แค่ส่ำนี้แล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ91ครับบัดนี้ แล้วก็16ครับ แล้วก็48ครับ ของเซียนนาดีแล้วก็ตัวกันนะครับ ชุดตัวกันมี2คู่นะครับ ครับ ชุดตัวกันมี2คู่ มี12กับ02เท่านั้นนะครับเด้อรอบนี้ เลขวิ่งนี่ สังเกตดูให้ดีนะครับเลขวิ่ง ขีดเส้นใต้ <coughs> โอ้ยโอ้ <coughs> เจ็บคอ ขีดเส้นใต้นะครับไว้สีแดงด้วยสองเส้นให้สังเกตเอาดูให้ดีนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง พี่น้องทางชาวอุบลทางบุรีรัมย์ทาง นั่นกะ ตัวเลขก็บ่คือกันครับเพิ่นเอาคู่แถวหน้าเป็นเลขล่างนะครับของไอ้ลาวพัฒนา บ่คือทางไอ้เขตอันนี้เฮา แล้วก็ เอาส่วนใหญ่เนาะครับเขตได้แล้วแต่เขตได้ทางใดสิออกมาในรูปแบบใดอันนี้เซียนนาดีบ่รู้เด้อแค่นำเสนอเป็นแนวทางให้ FC ทุกท่านได้ เบิ่งได้ชมไปนำกันซื่อครับ เอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงรอบนี้น่าจะ นะครับ เดี๋ยวครับผมขีดเส้นใต้ไหมให้สีแดงมันบ่อยากชัดปานใดครับ